สวัสดีค่ะอาจารย์กิ่งฟ้าเองนะคะ ไม่ว่าคุณเป็นใครมาจากไหนคลิกมาดูคลิปนี้นะคะกิ่งฟ้าก็จะมาส่งพลังงานดีๆ ผ่านคลิปนี้ให้กับคุณนะคะ แล้วก็รวมถึงคุณเองอาจจะมีโอกาสได้รับพลังงานของดวงชะตานี้ไปเลยนะคะ ว่า หก เดือนต่อจากนี้หรือว่าดวงครึ่งปีหลังของคุณนี้นะคะ มีโอกาสที่จะทะยานขึ้นดีขึ้นปังขึ้นนะคะ และรวมถึงรวยขึ้นอ่าแล้วก็บุญวาสนาดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ฉะนั้นดูอย่างมีสติเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะ เรามาเริ่มกันอันดับแรกคุณจะเป็นอิสระจากทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นปัญหานะคะ บางท่านอาจจะพบเจออะไรที่มันเป็นความลำบากใจกดดันไม่มีความสุข ต่อจากนี้คุณเองจะเป็นอิสระจากทุกสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่มันไม่ดี หรือคุณจะมีสติมากขึ้นในการปรงกับชีวิตในบางส่วนจำไว้เสมอว่าทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมันเป็นสัจธรรมของชีวิตนะคะ เทวรูปศักดิ์สิทธิ์ค่ะ มีโอกาสที่คุณจะได้ข่าวดีนะคะ บางท่านอาจจะแปลได้เหมือนกันว่าถ้าคุณปฏิบัติดีเนี่ยคุณจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองคอยเมตตาคุณนะคะ แล้วก็ไพ่ขึ้นเมตตามหานิยมค่ะ คุณจะเป็นที่รักแก่คนพบเห็นนะคะ ถ้าเราเองนะคะช่วงนี้เนี่ยเหมือนต้องการความช่วยเหลือจากใคร จะมีคนมาคอยช่วยเหลือดูแลคุณด้วยนะคะ บางท่านอาจจะมีโอกาสมีบุตรมีลูกถ้าต้องการที่จะมี หรืออาจจะแปลว่ารับน้องหมาน้องแมวมาก็เป็นได้นะคะ แล้วก็บางท่านเนี่ยช่วงนี้เนี่ยอาจจะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือการงานของคุณดีมากยิ่งขึ้นไพ่ขึ้นสง่าผ่าเผย และไพ่ขึ้นอำนาจบารมีนะคะ มีคนนับหน้าถือตาให้เกียรติคุณนั่นเองนะคะแล้วก็ช่วงนี้อาจจะมีคนมานิยมชมชอบคุณ หรือชอบคุณมาแอบชอบคุณ หรือมาส่งหัวใจให้กับคุณนะคะ หรืออาจจะเป็นได้เหมือนกันว่าช่วงนี้คุณเนื้อหอม มีคนอยากที่จะเข้ามาดูหัวใจดวงน้อยๆของคุณก็เป็นได้นะคะ ทุกอย่างในชีวิตของคุณนะคะกำลังจะพลิกฟื้นจากร้ายกลับกลายเป็นดี ทุกอย่างมันเหนือความคาดหมาย ถ้าคุณไม่คาดหวังคุณไม่ผิดหวัง แต่ถ้าคุณปฏิบัติในชีวิตของคุณอย่างเต็มที่คุณตั้งใจในชีวิตของคุณคุณอย่างเต็มที่ด้วยความเพียรพยายามอดทนแล้วก็อย่างสุจริตกิ่งฟ้าเชื่อเลยนะคะว่ารวยขึ้นแน่นอน แล้วก็จะมีใครๆก็อยากจะ support ชีวิตของคุณมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะไพ่ขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ อาจจะมีโอกาสดีๆที่ยื่นเข้ามา ถ้าเป็นโอกาสที่เหมาะสมจงรีบคว้าเอาไว้ ช่วงนี้แคล้วคลาดปลอดภัยค่ะไพ่ขึ้นเดินทางปลอดภัยไพ่ขึ้นคิดการใหญ่ค่ะ ช่วงนี้เลยบอกว่าอาจจะมีโปรเจกต์ใหญ่โปรเจกต์ที่สำคัญ หรืออาจจะมีคนยื่นโอกาสในเรื่องการทำเงินการทำงานมากขึ้นกว่าเดิม และสุดท้ายนี้พบกับความสุขนั่นเอง คุณจะเจอความสุขนะคะ หรือว่าใครเองอ่าที่กำลังรู้สึกว่าหม่นหมองในจิตใจ เดี๋ยวจิตใจของคุณจะดีขึ้น หรือว่าช่วงนี้คุณเองอาจจะได้พบเจอกัลยาณมิตร คนคอย support ความรู้สึกคุณนั่นเอง แต่กิ่งฟ้าก็จะเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับคุณนะคะ ขอให้ทุกท่านที่มาดูคลิปนี้มีความสุขมีความเจริญมากๆค่ะ